สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์หมอดูนำโชคนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเลือกนะคะ เลือกหมายเลขทำนายดวงนะคะ มีให้ท่านเลือกทั้งหมดหกหมายเลขนะคะ มีให้ท่านเลือกทั้งหมดหกหมายเลข เราจะมาทำนายดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งสิ่งที่ท่านจะต้องเผชิญ สิ่งที่ท่านจะต้องเผชิญในช่วงนี้ มันคืออะไร คลิปคลิปนี้นะคะ เป็น free time นะคะ จะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้หรือเอ่อมาดูเดือนนี้แล้วก็ ปีหน้าก็ค่อยมาดูกลับมาดูใหม่ได้นะคะ ไม่ได้ fix เรื่องเวลา ก็ ฝากกด sub ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายทายทักออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกด้าน ให้คุณเลือกมาหนึ่งหมายเลขนะคะ เอเลือกหมายเลขสองนะคะ เอเลือกหมายเลขสอง วันนี้นะคะก็จะใช้ เป็นไพ่ออราเคิลทำนายดวงนะคะ ชุดมีทั้งหมดหนึ่งร้อยใบนะคะ ชื่อชุดว่าทำดีสมหวังนะคะ มาเริ่มที่ทีมที่หนึ่งกันเลยนะคะ ทีมที่หนึ่งนะคะ เอจะใช้ไพ่ทาโร่ชุดสัตว์โลกแสนน่ารักดูให้ท่านนะคะ หรือชุด Animal Totem นะคะ Animal Totem อะค่ะ เป็นไพ่สัตว์โลกแสนน่ารักนะคะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมาย มีบีเวอร์ ก็จะใช้ชุดนี้ดูให้ด้วยค่ะ Animal Totem Knight Knight of Swords นะคะ ราชาดาบ ราชาดาบ เป็นอีกา อีกา มีแต่นกเนาะ นกน้ำนะคะ นกทะเล นกทะเลค่ะ เป็นนกทะเล สามถ้วย สิบถ้วยค่ะ สิบถ้วย เพนกวิน ราชาถ้วยนะคะ บิเวอร์ Queen of Wands นะคะ สิงโตตัวเมีย วัว ท่านที่เลือกทีมหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ ท่านที่เลือกทีมหมายเลขหนึ่งเนี้ย คือว่าตัวท่านน่ะจะมีปัญหากับชาวราศีสิงห์กับชาวราศีพฤษภนะ จะมีปัญหาขัดแย้งกันทางเรื่องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจมันจะมีความเข้าใจผิดกันบางอย่างนะ แล้วก็ เออในตำแหน่งเจ้าชะตาเนี่ยได้ไพ่อีกาเหมือนกับว่า ช่วงนี้เลย เวลานี้ ณ เวลานี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในมุมที่ไม่ดี มีดาวบาปเคราะห์มาทับ เป็นช่วงที่มีบาปเคราะห์อยู่ใกล้ตัว เป็นช่วงที่ว่ามีเคราะห์ มีคนคิดร้ายนะคะ ในตำแหน่งการเงินเนี่ยมันได้สามถ้วยอ่ะ อืม ในตำแหน่งการงานเนี่ยได้ไพ่สิบถ้วย เออ การงาน การงานได้ไพ่สิบถ้วยเนี่ยหมายถึงคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ คนที่ทำงานในหน่วยงานใหญ่ๆอ่ะ ทำงานในสมาคม อาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์การ องค์กรใหญ่ๆ ทำงานในอาคารรัฐสภา ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ เป็นนักการเมือง หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ เช่น เป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานมหาลัย ทำงานในสมาคม ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ถ้าถามถึงเรื่องการเงินนะ มันมีกินมีใช้นะ แต่ไม่เหลือเก็บ เป็นช่วงที่พอมีกินพอมีใช้ค่ะ แต่ไม่เหลือเก็บ ในด้านความรักนะคะ ก็มีคนมารักมาชอบคุณเยอะนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ มีคนมารักมาชอบคุณเยอะ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า คือตัวคุณน่ะไม่เจอคนที่ถูกใจอ่ะ มีคนมารักมาชอบคุณเยอะ แต่คุณไม่ถูกใจใครเลย คือไม่ถูกใจใครนะคะ ในด้านสุขภาพของคุณน่ะ ก็ถือว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ คือคุณน่ะทำงานหนักหักโหมจนเกินขีดความสามารถ คือคุณน่ะ ตอนเนี้ยมันเป็นความ คุณมีความคิดนะ เหมือนกับว่าอยากจะบิน อยากจะทำงานที่เกี่ยวกับส่งออกนำเข้า หรือคุณน่ะมีความคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศ คุณอาจจะมีความคิดนะว่าเออ ถ้าได้ไปทำงานต่างประเทศเนี่ย เนี่ยเหมือนคุณมีความคิด คือคุณมีความคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศอะ แล้วตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณมีปัญหาบางอย่างอะที่ว่า ต้องจัดการอะ ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็คุณน่ะก็ตัดสินใจเรื่องการเงินผิดพลาด เพราะว่า ตกหลุมพรางความโลภของตัวเอง ตกหลุมพรางความโลภของตัวเองจนทำให้ เอ่อ ขาดทุนมีปัญหาทางด้านการเงิน แต่ตอนนี้เหมือนคุณเริ่มเข้าทาง เข้าทางศาสนาค่ะ คุณจะมีปัญหากับคนที่ คุณจะมีปัญหากับคนป่วยนะ คนป่วยนั่งรถเข็นน่ะ คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่ เอ่อ แบบเป็นพยาบาลเป็นหมอได้เหมือนกันนะ เอ๋มองว่าเหมือนจะมีปัญหากับคนที่เป็นพยาบาลเป็นหมออะ แต่คุณก็จะตัดสินใจปล่อยๆมันไปอะ อาจจะแบบ จริงๆสุขภาพของคุณมันไม่ได้เป็นอะไรมากนะ แต่ว่าเหมือนหมออ่ะเขาอาจจะบอกว่าคุณน่ะเป็นนั่นเป็นโน่นเป็นนี่ แต่จริงๆคุณไม่ได้เป็นอะไร บางทีคุณอาจจะนอนน้อย คุณอาจจะเครียดแค่นั้น แต่หมอเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะทะเลาะกับคนที่เป็นหมอ ทะเลาะกับคนที่แบบมีความรู้อะไรสักอย่างอะค่ะ คือสำหรับคนที่เลือกไพ่ทีมที่หนึ่งเนี่ย คือเอ๋สัมผัสได้อะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับพอดวงตกก็มีอะไรไม่ดีเข้ามาเยอะ คนที่เคยรักเคยเมตตา คนที่เคยรักเคยเมตตาก็หันมาเป็นศัตรูคุณนะคะ ก็เหมือนกับว่าคือคุณน่ะดวงตกอยู่ คนที่เคยรักเคยเมตตาก็เหมือนเปลี่ยนมาแบบหมั่นไส้อะไรสักอย่างอะค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่สองกันต่อนะคะ ก็สำหรับทีมที่สองนะคะ ก็จะใช้ไพ่สัตว์โลกน่ารักนะคะ ใช้ไพ่สัตว์โลกน่ารักดู เจ้าชะตานะคะ ได้ Page of Swords การเงิน การงาน ความรัก ความรักได้ Empress สุขภาพ King King of Swords ได้เก้าดาบด้วย อืม ณ เวลานี้ตอนนี้นะคะ ณ เวลานี้ตอนนี้เนี่ย ก็คือว่ามีคนที่ เอ่อ ไม่พอใจคุณน่ะ เยอะเลย <chuckles> ประมาณเก้าได้อะ ในตำแหน่งเจ้าชะตานะคะ ก็ได้ไพ่นี่นะคะ นก นกกีวีนะ เด็ก เด็กดาบนะคะ ก็ มันเหมือนกับว่ามีคนคอยแบบ จ้องเล่นงานคุณอยู่อะ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงแอบส่องเฟซ แอบส่องเฟซ แอบส่อง เออ แอบส่องไลน์ แอบส่องอินสตาแกรม ทางด้านการเงินก็พอ พอมีใช้นะคะ ทางด้านการงานช่วงนี้ การงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นห้าเหรียญ แล้วก็ ในด้านความรักเนี่ยได้ไพ่ราชินีค่ะ เป็นลูก แม่วัวพันธุ์ดีนะคะ แม่วัวพันธุ์ดี ในด้านความรักได้ไพ่ Empress แปลว่าก็จะสมหวังในความรักค่ะ แล้วก็ ในด้านสุขภาพเนี่ยได้ไพ่ King of Swords นะคะ เออ มันก็แบบ สุขภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในตำแหน่งศัตรูเนี่ย ในตำแหน่งศัตรูนะคะ ได้เนี่ย ก็ไม่ค่อย work นะ ไม่ค่อย work ทีนี้เรามาดูดีกว่าค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาหลังจากนี้ ก็ เออ คนที่เลือกไพ่ทีมที่สองนะคะ คุณระวังตกหลุมพรางความโลภของตัวเองนะ มันจะมีคน มันจะมีคนมาเสนองานให้คุณน่ะ แต่มันเป็นงานที่ไม่ดี จะมีคนมาชวนคุณน่ะไปทำงานด้วย เออ แต่มันเป็นงานที่ไม่ดี หรือไม่ก็เขาอาจจะหลอกใช้งานคุณฟรี ให้ อาจจะมีคนมาหลอกลวงคุณน่ะ เออ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะเอาเงินมาล่ออะ เนี่ยเหมือนเอาเงินมาล่อว่า เออ ถ้าไปทำงานร่วมกับเขานะ จะได้เงินเยอะ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้เงินนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าคุณคาดหวังอะไรที่ว่ามันมากจนเกินไป คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าทะเลาะกับคนรักจะได้คืนดีกันนะคะ ถ้าทะเลาะกับแฟนอ่ะจะได้คืนดีกัน คือคุณอ่ะจะชอบแบบ คือหลังจากนี้นะ คือคุณอ่ะจะสวดมนต์นั่งสมาธิ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน มันมีปัญหาบางอย่างที่คุณพยายามจะแก้ไขอะค่ะ อันนี้แปลว่าจะมีคนมาสารภาพรักนะคะ คือคุณมีปัญหาหนักอกหนักใจค่อนข้างมากอะ อาจจะเดือดร้อน คุณอาจจะเดือดร้อนเพราะว่า เออ ไปมีปัญหากับเพศที่สามนะ พวกเลสเบี้ยน ทอม เกย์ กระเทยเนี่ยค่ะ ได้ ลองดูเพิ่มอีกห้าใบนะคะ ก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ เออ ไม่ค่อยสนใจคนใกล้ตัวเท่าไหร่ จะเป็นคนที่ติดเน็ต แล้วก็หลังจากเนี้ย เออ อาจจะแบบมีดวงถูกหวยนะ อาจจะได้เงินได้ทอง ก็คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนนะคะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อน แล้วก็ถูกบล็อกเฟซ ถูกบล็อกไลน์นะคะ ให้ระวังถูกนินทาว่าร้ายนะคะ อันนี้ก็หมายถึง มีผู้หญิงจ้องคิดร้ายค่ะ ไพ่ใบนี้แปลว่ามีผู้หญิงจ้องคิดร้ายคุณนะ ก็ ทีนี้เราจะมาดูทีมที่สามกันต่อนะคะ ทีมที่สาม มาดูทีมที่สามกันต่อนะคะ ก็จะใช้เป็นไพ่ ไพ่สัตว์โลกแสนน่ารักดูให้นะคะ ชุดนี้ นี่วานเพชฌฆาต อืม สำหรับท่านที่เลือกทีมที่สามเนี่ยนะ เออ มีเกณฑ์ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ มีดวงเรื่องการโยกย้ายที่อยู่ ย้ายงาน ตัวท่านเนี่ยอาจจะไปมีปัญหากับพวกตำรวจ ท่านจะไปมีปัญหากับพวกตำรวจ หรือไม่ก็ทหาร มีเกณฑ์ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ มีเกณฑ์ทะเลาะเลิกลากับคนรักนะคะ เนี่ยทะเลาะกันแรงๆอ่ะ เออ เป็นช่วงที่ว่าท่านอ่ะ ดวงค่อนข้างตก จากไพ่เนี่ยท่านเป็นคนติดเพื่อนนะ เนี่ย ชอบเป็นนกสามตัวอยู่ด้วยกันเหมือนกับว่า คือท่านอ่ะเป็นคนติดเพื่อนแล้ว ท่านอ่ะติดเพื่อน แล้วไม่ค่อยสนใจแฟน เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยแบ่งเวลาให้คนรักเท่าไหร่อ่ะ เหมือนกับว่าคือคุณอ่ะไม่แบ่งเวลาให้คนรัก ทีเนี้ยคนรักก็เลยรู้สึกเหมือนเขาอ้างว้างอ่ะ เหมือนกับมีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรแบบเนี้ย ก็เลยอาจจะทำให้ต้องทะเลาะแยกทางกัน อาจจะทะเลาะแล้วก็ เลิกกันไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ทีมชุดที่สามเนี้ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักค่อนข้างหนักนะ หลังจากเนี้ย คือคุณน่ะมีภาระต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเลยแหละ ประกอบกับว่ามีคนใหม่ๆอ่ะเข้ามารักมาชอบคุณ คุณจะได้ไปเยี่ยมญาติ ที่เพิ่งคลอดลูก หรือกำลังจะได้รับตัวคุณน่ะกำลังจะได้รับข่าวการตั้งครรภ์ของคนรู้จักเช่น หลานท้อง เพื่อนท้อง ญาติท้องอ่ะ อาจจะได้ไปเยี่ยมเด็กที่เพิ่งคลอดนะคะ เออสำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุดทีม ทีมเนี้ย คือมันเป็นรักสามเศร้าค่ะ หนึ่งหญิง สองชายค่ะ หนึ่งหญิง สองชาย ในเรื่องการเงินคุณก็ พอหาได้นะ พอหาได้ ไม่ดีมากนะ ไม่จัดว่าดีมาก แต่พอหาได้ ถ้าคุณยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่คะแนนผลการเรียนก็ถือว่ายังออกมาดีนะ ในด้านความรักเนี่ยเหมือนไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ แต่คนที่เลือกไพ่ชุดทีมที่สามนี้คือคุณอะเป็นนักสู้ในชีวิตจริงค่ะ เป็นนักสู้ในชีวิตจริงนะ ก็ โอเคนะคะ ก็ เออ จะแนะนำยังไงดี สำหรับทีมที่สามเนี่ยเป็นทีมที่มีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เอ๋อยากจะแนะนำก็คือว่าคุณน่ะควรจะจัดการปัญหาทีละเรื่องทีละเรื่องนะ ทีมที่สามเป็นทีมที่แบบเหมือนเหมือนมีปัญหาชีวิตเยอะอะ เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆจัดการปัญหาทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ทีละเรื่องไป มันเหมือนกับว่า เป็นช่วงที่ว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะ เออ ถ้าให้เอ๋แนะนำนะคะ ก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละเรื่องไปอะค่ะ มันถึงจะดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยต่อตอนที่สอง สำหรับ เอ่อ คลิปหมายเลขสี่ห้าหกเนี่ย ค่อยไปต่อตอนที่สองนะคะ